โหมันจะกินยางอะไรขนาดนั้น นี่คือลักษณะอาการของศูนย์ล้อผิดเพี้ยนนะครับผม หรือไม่นั้นก็ช่วงล่างอาจจะมี บางตัวที่หลวม เพื่อนๆก็ พยายามนะครับ เรื่องการ ตั้งศูนย์เช็คศูนย์ล้อ ต้องเน้นนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ยางรถคันนี้เป็นของวีโก้นะครับ ยางรีโวไม่ใช่วีโก้ ยางรีโว เบอร์205นะเพื่อนๆ205 70 15แต่เขาจะเปลี่ยนเป็น215 70 15เขาจะเปลี่ยนเป็น ยางมันกินยางมากเลย อาการแบบหนักมากๆโคม่า โอเคตอนนี้เราก็เช็คช่วงล่างแล้วนะครับว่ามี ชิ้นส่วนหลวมอยู่ก็มี ลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อที่มันหลวมแล้วทำให้ศูนย์ล้อมันผิดเพี้ยนไป ครับเรื่องช่วงล่างต้องเน้นนะเพื่อนๆนะโอเคครับวิดีโอนี้เราก็จะไม่ยืดยาวนะครับผม วิดีโอนี้ก็จะไม่ยืดยาวเพราะว่าเราก็จะ ได้ทำการ ตั้งศูนย์เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เรา เสียกันไปโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ